ก้อยครับ ก้อยสุกผสมดิบ ตอนใหญ่ๆ ด้วย แซ่บบ่แซ่บกะฝีมือเจ้าของ แซ่บเบิด ผสมเด้อ ตอนใหญ่ๆ นะครับ เฮ็ดซอยแบบนี้ เฮ็ดให้มันเป็นตากิน และแซ่บ นี่แหละครับ